สวัสดีครับ วันนี้เราครับมาพบกันกับการเปิด unbox นะครับ ซีรีส์ Weiss Schwarz ซีรีส์อะไรเนี่ย Key All Star
Key All Star ใช่ครับ
ทำไมถึงเป็น All Star ครับ เพราะมันมาหมดเลย
รวมเรื่องคีย์ทั้งหมดตั้งแต่ยุคเก่าแก่เลย
อ๋อ ผมมาเป็น10เลย โอเคครับ มีเรื่องอะไรบ้างเข้าไปดูเดี๋ยวครับ เฮ้ยก่อนหน้านี้เหมือนจะออกมาบล็อกหนึ่งป่ะครับหรือไม่ใช่เป็น
ใช่
anniversary เฉย
ใช่อันนี้สวัสดี
อ๋อ เหมือน Sword Art เลยเนาะออกตามกันมาอีก
ใช่ใช่ใช่
ครับผม แกะครับผม open box เฮ้ย promo ครับ อันนี้ซีรีส์
Summer Pocket ชิโรฮะ
อ๋อ นี่มันเอาชื่อซีรีส์เก่าออกให้ด้วย <laughs> อ๋อ โอเคครับ ก็เป็นของตัว Summer Pocket เนาะตัวรูปตรงนี้นะ ครับ โอเคครับ ก็บล็อกก็เท่าเดิมนะครับ เหมือนซีรีส์อื่นนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวแกะรีวิว ก็โอ้โหบล็อกนี้คือมันสามารถเล่นของมันเองได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับจะเล่นเฉพาะบล็อกตัวเองหรือจะแยกแบบเฉพาะซีรีส์นั้นอะไปเล่นอีก deck เฉพาะของมันได้
โอ้โหแล้วมันเป็น 10เลย
ใช่ยังใช่
<laughs> แต่บางซีรีส์ก็ไม่มีก่อนนะที่เป็นตัว GB ก็เป็นคากิดาโดใช่ไหมครับ
ใช่
ครับเราดูดิ ลูเปอร์ คืออะไร
อันเนี้ยแหละ
<laughs>
อันนี้
โอโตราชิครับ อันนี้คือสามารถไปเล่น Angel Beats ได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับคือแยกเป็นเอ็นเจบีล้วน
หัวโตเลย
ใช่แต่ว่ามันจะมีอยู่ใบหนึ่งของอันเนี้ย
อ๋อ
ที่เป็น
นี่ทำไมเป็นคากิดาโดเยอะจังวะ
จะเป็น ยูริกับซายะ
อ๋อซีรีส์ก็ได้ตามเรื่องได้เลยใช่ไหม
ใช่ตามเรื่องเลยแต่มันจะมีใบหนึ่งที่เล่นได้สองเรื่องเฉพาะใบนี้
นี่อันนี้เรื่องอะไรครับเรื่องอะไรขนาด
ขนาดไอ้นี่ไงโทโมโยะ
อันนี้ double rare ของSummer Pocket นะครับ อันนี้ของภาค2เนาะของ Blue Reflection
ใช่ใช่ใบแพงใบแพง
ตัวชิกินะครับ แต่เขาบอกว่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ฮะ
ครับ
ครับผม แพงเหรอ
ใบแพงพี่
จริงดิ
1,480 เยน
โอ้ใช้ได้อยู่ What the fuck
อ่าเขาจะ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
มันเป็นไอเนี่ยหุ่นตุ๊กตาของเรื่องแอร์
อ๋อ โอเค ชิกินะครับ เป็นเด็กยักษ์นะครับ ไม่อยาก spoil แล้ว spoil ก็ไม่ต้องดูนะเป็นเกมยังไม่มีเมนะ Summer Pocket ถ้าตอนที่ไลฟ์อยู่ยังไม่มีเม
นี่ยุ้ย
โอ้ดูแก่เลยอะ
ใช่ผมยอมรับผมแก่เลย
นี่เรื่องอะไรคานอน
คานอนครับตัวเอกเลย
อ๋อ โอ้เก่ามากเลยนี้
อายุจัง
ดูจากลายเส้นก็เก่าแล้ว
ใช่
ครับผม
สมัยมาเอดะจนทำเกือบหมดอะตรงเนี้ย
โอ้โหดูเก๋มาก ครับผม ครับสองแรกเราอาจจะเยอะไปหน่อยฮะ
โทษที
นะฮะโอ้โห
โอ้โห
ภาพแบบแก่เลยอะนี่เรื่องอะไรเนี่ย
เรื่องอะไรอ่ะ
ดูรหัสก็ KLA คานอนเหรอ
คานอนไอ โอ้โห
อ๋อนี่ Little Butter ครับเป็นแฝดผมจำหน้าได้ ใช่ไหม
ใช่
นี่เป็น
ขนาดป้าอีสาวบรรณรักษ์ป้า
โอ้รหัสมันเล็กมากเลย KA
อ่า
อ๋อหน้าขนาดเนาะ โอ้
โอ้ย
Anniversary ของแท้ อันนี้พระเอก rewrite ครับผมจำหน้าได้
ใช่ใช่ rewrite ครับ
ครับไอ้ลิตเติ้ลบัตเตอร์ครับ
น้องลิน
ลุกอันนี้ rewrite เนาะ
rewrite ครับ
เป็นอาจารย์กับตัว
โอ้โหตัวเอกเรื่องแอร์
เอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โห
ตัวเอกเรื่องแอร์ครับ
มีแคมแม็กเลยฮะ
นี่ไงหมายถึงช้อยส์วิเจ๋งช้อย
ลิซีครับ
โห ไม่จังคานอน
โหจากคานอนนี่รู้เลยว่ารูปเป็นไงฮะ
ใช่
แก่มาก อันนี้น่าจะ Summer Pocket นะครับ อันนี้ก็คือ Angel Beats ทำไมคากินาโดมันเยอะจัง
มัน40กว่าใบเลยมั้งคากินาดัว
double rare ครับนี่เรื่องอะไรคานอน
คานอนครับนายุกิ
เป็น double rare เลยครับเนี่ย
double rare ครับ
double rare มีกี่แบบครับเนี่ย
10ไหมผมจำน่าจะ10
โอ้โห มีเทนชิ uncom ที่หน้าเหมือนโปรโม ไปเก่าเหมือนกันครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น rewrite นะ
ใช่ครับ เคียวลีกองฟรี
นี่ขนาดนะขนาด
ใช่เคียวลีกองฟรี
ครับ มา double rare 2ครับ
Double rare
ชี้แล้วครับ
13แบบ
โอ้เยอะเยอะมาก13แบบ
double rare เฮ้ย20เหรอ
เออว่ะเพิ่งเห็นมันเป็น20
เฮ้ย
ส่งฟรีตอนเป็น2
ใช่ เพิ่งเคยเห็นจริงๆ 20ใช่
ไม่มี skill
อายุ
มันชอบกินไทยากิใช่ไหม
ถูกต้องครับชอบมากครับ
เฮ้ยนั่นมันรุ่นพี่อิวาซาวะซังที่ร้องเพลงแล้วหายไป spoil แม่ง เฮ้ย อันนี้ก็
ชิโรฮะ Summer Pocket
ชิโรฮะของ Summer Pocket เนาะอันนี้เหมือนมันเล่นกับตัวเก่าได้ไหมคุ้นๆอยู่
ใช่ใช่มันจะมีชื่อตัวเก่า
อ๋อคือต้องไปเล่นกับซีรีส์มันเอง
อืม
What the fuck นี่มันแก๊งตัวเอกรองนี่
ใช่แก๊งตัวรอง
<laughs> แซวกันเอง โอ้โหรูป
โอ้โหไอแอร์ ไอชื่ออะไรนะใช่เป็นคนจำได้ว่าคนพากย์คือยูคาริน
นี่แอร์ฮะ อันนี้พัดลมไหมฮะ
ใช่
อ๋อ
ขอโทษนะผมขอโทษนะผมผิดไปแล้วครับ
<laughs> เจ๊ครับอันนี้เรื่องอะไรครับเนี่ยทำไม
ฮาร์โมเนียครับ ชื่อเรื่องฮาร์โมเนียแต่ผม
2-3 หมื่น อ๋อเป็นเรื่องใหม่อีกแล้วเหรอฮะ
ก็ค่อนข้างใหม่
rewrite นะSummer Pocket เป็นเรื่องอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย เพลนทาเลียนเป็นในนี่
เป็น
อนิเมะ5ตอน เป็นเรื่องเกี่ยว
เห็นมันมีหลายภาคป่ะเห็นมีหลายภาคย่อยๆเยอะ
มีมันจะเป็นภาคเกมด้วยมันจะเป็นภาคเกมด้วย
อ๋อ
เป็นเรื่องของสาวน้อยที่ว่าไอเนี่ยเป็นคนต้อนรับในหอดูดาว
อืม
ใช่น้องยูเมมิ
ฟังดูรู้เยอะนะฮะตัวนี้ เฮ้ยนี่เลยนี่ผิด
Double rare double rare เป็นยูเมมิ double rare
อันนี้นี่ rewrite เนาะ
ใช่
ขนาด
แค่นั้นไอ้ น้องไวโอลินมรณะ
นี่ก็ rewrite โอ้โหสวยอะ
เฮ้ย
ลูกพี่ยูริเป้นะครับ
เฮ้ยสวยจัด
แล้วตัวไปไหน น่าจะเป็นลิงก์32ใหม่ ของคากินาโดะถ้าผมจำไม่ผิด มันเห็นอยู่ใบหนึ่ง นี่เป็นแม่ลูก
โอ้ไอคิว
ครับผมมันก็เริ่มซ้ำนะครับเราขออนุญาตครับ นี่โอ้โหอะไรเนี่ย
มันจะเป็นไคลแม็กซ์พิเศษซึ่งมันน่าจะเป็นไอเนื้อเพลงของเพลงเปิด
นี่เพลงเปิดเรื่อง
รีไลท์
รอลองว่าไม่รู้
ขอโทษ
เรา insert แม่เดี๋ยวคลิปบิน
ผมขอโทษ
โอเคครับก็นี่โอ้โหเป็นพิเศษครับ
บล็อกแรกก็ออกเลยนะฮะ
รหัส K4 รหัส
ครับเป็น เพราะ
ครับผม
ที่ผมจำได้จะเป็นถ้าเป็นของแอร์ขนาดคานอนอ่ะมันจะเป็นเนื้อเพลงเลยของเพลงเปิด
อันนี้ก็จะเป็นเพลงเปิดเหมือนกันเนาะผมก็ไม่รู้มันร้องว่าไงนะครับใครรู้ก็บอกได้นะครับเพลงอะไร
ใช่
ครับผมไป มือสั่นเลย โอ้
ตัวเอกและแอร์
ยังกี้ได้อีก แอร์เนาะ
แอร์ครับแอร์ อันนี้ลิงก์เข้าโกใช่ไหม น่าจะใช่ลิงก์ท่าเข้าโกยิง1
เป็น CC
2 3 4 5 6 7แล้วก็ตายไป
เฮ้ย spoil ทำไมมันใส่ชุดไดโนเสาร์ นี่ก็ rewrite นะ นี่เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
KLA
LA
นั่นดิ จำไม่ได้
อันนี้น่าจะล้อฉากไอเดนขนาดฉาก
อ๋อ
เล่นละครคนเดียว โอ้โหคานอน
โอ้โหภาพสวยประตูฮะ Division Blue นี่มันชื่อภาคมั้งชื่อภาคของภาค2ครับนี่ Little Butter นะครับ อันนี้แคมแม็กรีไลน์นะ ไอ้นี่ใครเดี๋ยวครับ
นั่นแหละ
เฮ้ย เคียวสเกตแต่งหญิง อันนี้เป็น Little Butter EX นะครับแก๊งตัวเองในภาค EX ดูอยู่ภาคเดียวอะ ทำไมมาดูภาคนี้วะ
แล้วภาคแรกกับรีเฟรชแล้วครับ
ไม่ได้ดู อันนี้ นี่เรื่องใหม่มาแล้วเนี่ย
ใช่เรื่องใหม่
มันเยอะจังวะ ภาพสวยเลยนะ
ใช่
อ๋อเรื่องใหม่ส่วนมากเป็นวานิลากันหมดเลยนะ
ใบ 20นั่นก็วานิลา
ใช่ 1 2 8 5
ใช่แล้วก็ไอ2 3 หมื่นนั่นก็วานิลา เฮ้ยนี่ไง
ไอ้เนี่ยนะ
ใช่ถ้าวิ่งเข้าโกยิง1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ตายไป
อะไรวะเนี่ย ขายข่าวมาวะเนี่ย
ใช่โอ้ได้
ขายข่าวดินนะ มุกิ้วมุกิ้วของโอ้ไอ้นั่นเยอะเหมือนกันนะ Summer Pocket อ่ะ
ใช่
พุทนะครับพุท เป็นภาพสวยนะครับสามารถแกะสะสมได้นะครับก็แคปแต่คากิราโดะให้ดูตะกี้ อุ้ย
อืม
นี่ไปเดี๋ยวเหลือง ไม่รู้นะครับ ตัวเลขก็ 5ใบ
แล้วเป็นแรงเวล3ชิโรฮะ
ครับผมด้วยสาม
ไอ้นี่ก็ตัวแพงแพงใช้ได้อยู่
ครับผมก็เป็นตัวของ Summer Pocket นะ ลิงก์กับประตูตะกี้เนาะ อันนี้คือจับหนูที่แท้จริง เป็นมีม เพราะก่อนอันนี้ซีรีส์มันได้จับหนูปลอมๆนี่เป็นของจริง
อืม
แต่เมื่อไหร่ครบแล้วนะฮะฟอยหนึ่งน่าจะครบแล้วหรือมันนี่มันไม่นับอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
น่าจะ
ภาพสวยจังเลย
ใช่ซีรีส์หลังๆภาพสวยมาก ยอมรับเลย
อันนี้น้องอุมิ เฮ้ยพระเอกของเรา32เลยทีเดียว อิกิคุง อันนี้ก็เป็นของซีรีส์เหมือนกันถูกไหม
ใช่
ก็เล่นกับเอเจนบีกับเดลต้าบัตเตอร์
เอ็น ใช่
ขออนุญาตนะ น่าจะไม่มีอะไรนะฮะนี่ก็เปิดให้จบการนะฮะ
CX Link นางกีสาดับเบิลแล
นี่ก็กระดาษ
น้องเลียว
นี่อะไรเนี่ยแอร์เรื่องอะไรฮานอน
ไอ เอ ไอนี่น่าจะเป็นสาวไอลูกสาวในสถานีเก่า ถ้าจำไม่ผิดนะ
ฉายเมื่อปีไหนฮะ
โอ้โห2,000เท่าไหร่อ่ะ
ก็ยังดีที่มันจะ2,000ครับ
2,000ต้นๆอ่ะผมจำไม่ได้แต่2,000ต้นๆแน่นอน
ครับผม
จริงผมไม่รู้เรื่องอะไรสักเรื่องเลย
เราอยู่ที่ถือกีตาร์ ทำไมใส่ชุดไดโนเสาร์
อ๋อ น้องน้องอ่ะจะมีเสื้อน่าจะชอบเสื้อชอบไดโนเสาร์อยู่ตัวหนึ่งมันจะมีเสื้อตัวหนึ่งอ่ะ
ลูก
ไอจะเป็นรูปไดโนเสาร์เขียว
อันนี้ก็ rewrite เนาะ โอเค ซองสุดท้ายครับผม
ๆมีซองเดียวเหรอบล็อกนี้
มันได้แต่อะไร5ไง
อืม
8 3คอร์ส8ไม่รู้ดูทรงอันติเหลือเกิน
ใช่
ฟอยครับแม่ลูกโอ้
เฮ้ยสวย
ครับผม
เห็นแล้วอยากได้เลยอ่ะสวย
เฮ้ยน้องยุ้ยชุดประธานนักเรียน ทำไมกลายเป็นสีแดงแล้ววะ อากินาโรเป็นแรเลยนะวันนี้ครับผม ครับก็ ตอนนี้ครับอันนี้ก็บล็อกนี้จะได้ double R 5นะครับไม่รู้มันได้5ทุกกล่องแล้วนะเพราะ double R มันเยอะเนาะตอนนี้มันหลายแบบแล้วก็ได้ฟอยล์2ใบนะครับอันนี้ก็จะเป็นฟอยล์ธรรมดากับฟอยล์พิเศษนะฮะ
อืมใช่
เป็นเนื้อเพลงของ rewrite ปะไม่ rewrite
รีไลท์เหรอครับต้นไม้
ตรงไม้ก็ rewrite เนาะโอเคครับ โอเคครับก็ เท่านี้ครับบล็อกนี้สามารถ สั่งจองสินค้าได้ตาม เพจ TCG Nexus หรือร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับผมโอเคครับวันนี้พวกเราก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับไปกันก่อนดีกว่าเนาะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ